เอาเฮ็ดหยังอะนะ
เอาเขาเห็นจะจับกล้องเขาก็ว่าจะถ่ายรูปเขาก็ยืนถ่ายถ่ายเอ็กถ่ายแล้ววะ
จะมาได้ใส่จะคือมีแนวอยู่แนวกินกล่องอยู่หั่นน่ะ
เอาเขาก็ไปตลาดแล้วเนาะ
เบอได้หยังมาเนี่ยล่ะครับ
บ่บอกดอก
เอามามาพาพี่พาน้องกินเลยบ่
เอ็กเอ็กถ่ายจะถ่ายรูปไปยินดี
ถ่ายคลิปวิดีโอครับผม
คนนึกว่าถ่ายรูปโอ้ยนางเสียมากไปเลย
<laughs> อ่าโอเคบ่อันพี่น้องอยากเห็นบรรยากาศยามแลงพอก็เลยถ่ายพี่น้องมึงบรรยากาศยามแลง
อากาศจะหนาวหนาวลมพี่น้องคะลมเย็นแต่ไม่ถึงว่าหนาวเย็นสบายเหมือนว่าฝนกำลังจะตกอีกแล้ว
แม่น ครับครับครับไปโอเคพี่น้อง
อย่างแรง
มาพี่น้องอาหารแลงเฮาคืนนี้ สาวลาวบ่อีสานคันขาดอันนี้ไปก็คือบ่แม่นช่องเฮาแล้วพี่น้อง
มันบ่ได้เฮ็ดจังได๋มันก็บ่ได้
แม่น มันเป็นสิ่งส่วนหนึ่งของช่องไปแล้ว
ผู้ใดสิว่ากินเดิมๆก็แล้วแต่
อันนี้แหละครับ
ทอดปลาทู
อ๋อมันปลาฉลาม
อ้าว
อ่าพี่น้องเฮา
อาหารคนรวย
เอาบัดนี้พี่น้องมาแซ่บๆนำแม่ครับลูก
มาค่ะพี่น้องคะวันนี้มากินข้าวเอา กินปลาเอาปลาปลา ปลาทูนี่ปลาทูทอดเออปลาทูปิ้งเนี่ยนี่ ปลาทูปิ้งเนี่ยนี่เอาเก็บมา
อืม
บ่ต้องไปเล่นมันแมงกินูนนะอืม อืมกินนี่นี่ข้าวเปียกนี่ตักกินนี่
ของเพิ่นได้อีหยัง
ข้าวเปียกของมานานะกับปลาทูเนี่ยสดดู
อ่าเดี๋ยวกินลูกกิน
เมื่อแม่เสียสดลง
แซ่บสวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ แซ่บใช่ปะเอ้า
แซ่บสบายแซ่บเอากินพออยากกินแล้ว
เอาหยิบกินตำหุงทอดปลาเออตักกิน
กินให้กิน โอ้อยากดักกินเอาเอาให้มันเฮียรวดเดี๋ยวจิเมียนเอาดอก
อืมสดรสอืม
อืม
ต้มข้าวเปียก อืม
อืม
ซื้อมาให้ ยี่สิบห้าบาท
ตำหุ้งพี่น้องตำหุ้งรัดแรง
อืมกินกินเองเลย
อืม
ที่รัดแรงรัดเศร้ารัดเด็กก็กินคือเก่ามันแซ่บ
<laughs> เอารัดเด็กมากของมัน
อืม
อืมเอา
กินรสเส้นกันยิบกินรสลูก
อืม
อืม กินเอง กินรสกินเราเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ ล้างมือให้เราเล่นขี้ดินตรงนึง
อืม
เล่นดินกับอ้ายสิ
มาก มวนไหล
ยิบกินข้าวเส้นอืม อืมอืม
อืม
สดน้ำได้พี่น้อง
อืม
ยิบกินเลยเด้อนี่ นี่นี่ยิบกินลงสิ
อืม
นี่นี่ อื
รถเป็นกระกิ้งเหรออืม
มอืม อืม อืม
อืม
อืม เอาเสร็จ
เยี่ยมรถ
อืม
ยังจะมาอาบน้ำ
อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อค่ะ
อืม
กินแบบนี้แหละ ที่นอนแล้ว มียังจะกินไป
อืม มันไม่ถุงมาแม่ใช่ไหม
สิกินดีทุกคาบแล้วกับทุกพอดี
ถุงไม่พอ
ถุงให้นะ
ก็จะใส่ขาด อืม
แต่นี่ก็ ชุดรู้แล้วปลาทูทอดปลาทูย่าง
ก่อนว่าจะ อืม มาเด้อพี่น้อง อืม อืม
ยิบเอาลูกเส้นมา อืม พี่สักดูอันหัวนี่เป็นหมดยักษ์ใหญ่มาแต่ใส่บอก
อืม เรียนว่า
เอา ปลาเอา
อืมกิน
เอาปลาไหมอันนี้ปลานี่
อืม
เนื้อปลานี่ลูก โอ้ โอ้ แซ่บแล้ว มาให้กินอืม
อืมเนาะ
มันดังยองย่อแล้ว
อืม
<laughs> นางอะไรมันย่อยจากคาเอาลูก
อืม
อืม
ที่ลูกก็ไม่ย่อยเลยเพิ่น
อืม อ่ะฮิปชดเออชดกิน
อื มจริงเหรอวะ
อ๋อสุดยอดเลยอื
อืม อ๋อ
อ
อืม
อ๋อ มัมแมมมัมแมมมากเลยมัมแมม อืม ตาไม่คาบไอติมเนี่ยยังติดอยู่ยังเป็นหนวดอยู่เนาะไอติมน่ะ
ไปกินไอติมมาบางแรง
อืม อืออย่าคนแห้งลูกมันกระเด็น มันกระเด็นใส่แม่เด้ อืม ก็กินตะกัวตอนมันน่ะกินแต่น้ำเออ
แซ่บพี่น้อง น้ำนี่ก็แซ่บ กินจาน ยังไงเนี่ย ลูกอื่น อืม
นี่ยิบเสร็จไง นี่มาสิสอน อย่าคนเล่นแบบนั้น อืมยิบเสร็จไหม
อืม
อืม เอาไปนี่ เอาไปนี่นี่อืมอืม
อืม
อืม อืมอร่อยจังเลย อืม ว้าวที่ชอบจะเป็นแซ่บให้เนาะ
อืม
แจ่วแล้ว
อืม
แซ่บแซ่บเผ็ดแจ่วแล้ว
อืมเก่งจังเลย
มันแจ่วแล้วลูกไอ้แซ่บแห้ง ข้าวเปียกหมูยอ เป่า
มีเป่าอ่ะ
เออเป่าพร้อม อื
อืมจะคอยเป่า
มคืองะคักชะเนาะแปดสิบแปดองศาเซลเซียส เด็กน้อยเด้อพี่น้องเด็กน้อยก็คือเด็กน้อยเด้อค่ะเด้อ
นุ่งแพมเพิร์ดอยู่
อืม เอ้
โอ้ย
ยยกโป้
ยกโป้ไปนะ
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยม
ตบมือด้วย
อืมเป็นไหน
ตบมือว่าตัวเองเก่งตบมือตบมือเร็วๆ เก่งหรือเปล่า อื
อืม
มแม่แม่ยกโป้ให้หนูเก่งมากเลยค่ะ แม่ว่าหนูเก่งที่สุดในสายตาแม่นะลูกเนาะ ผู้ใดไปฮอดดาวอังคารก่อนก่อนผู้นั้นเก่งก่อน หนูบ่ไปฮอดก็บ่เป็นหยัง ลูกไม้จะหล่นไกลต้นได้ยังไงเนาะลูกไม้ <laughs> ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนี่แหละค่ะว่ะ
ไม่เก่งไม่เป็นไร จะช้าเร็ว
จำพ่อจำแม่ฮะละ
จะช้าเร็วๆก็ว่าเป็นหยัง
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ยกบ่ยกบ่ยก
ขอขอจะเป็นคนดี
จะเฮ็ดหยังวะนี่
อืมไปไป
มันสิเหียเฉพาะ จะทำอะไรจะทำอะไร
ไปไป
อืม อ่านั่งลง
อ๋อไปไปนั่งคุณเลยไปเนี่ย พอแล้วไปเนี่ย
อืมเขาจะนั่งที่นี่เอานั่งก็ได้
อืม
จะไปกินทางใดเอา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 เบิ่งเอาเด้อ อย่าไปเทเด้อทีบเด้อแม่ตีเด้อ อ่า อืมกินก็กิน อืม เดี๋ยวสุเล่น
สีซ่าหรือสีเร็วอยู่จังไหนกับว่าเป็นหยังพี่น้องขอได้เป็นคนดี
เดี๋ยวก็มีผู้หวังดีทำไมไม่ป้อนลูกก่อนล่ะ
อ่า
อืม
ป้อนก้อนก็บ่ได้พี่น้องอยากเห็นมาน้องมาน่ากินหยังอีก ผู้หนึงก็ว่าอยากให้ป้อนก้อน แต่ผู้อยากเห็นมาน่าได้กินหยังกันนี่แหละก็เลยต้องให้กินในเบิ้ง อืม
มาหน้าบอกอาหารเขาบอกแต่ละมื้อจะบอกเลยพี่น้อง
ไม่
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอืมแนวกิน ข้าวผัด กับปลา ทอดปลาปลานิ่นแหน่ปลาทูแหน่
ก็จะให้นั่งกินให้พี่น้องเบิ้งเพราะว่ามีพี่น้องว่านั่งน้องไม่ได้กินหยัง ก็เลยต้องให้กินในเบิ้งน้ำกันไปเลย
เออได้กินพวกจนมันจะบ่ได้กิน
อืมแล้วก็ กินแบบใดจังใดก็ให้เบิ้งเลยครับ
เด็กน้อยบ่กินมันสิใหญ่ดีสั่งว่า
เฮียก็เสร็จเอา
บ่ได้กินแต่นมเด้อ กินบัชุยางมาน่านะแต่ว่ากินทีละน้อยบ่ได้หมายถึงสิมานั่งกินข้าวมุกข้าวมุมคือผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย อืมตามภาษาเด็กน้อยกินคำสองคำคือจังซี่แหละกินเล่นแบบนี้แหละ
อืม
อืม กินไส้กรอกกินซาลาเปาเขาก็อิ่ม
อืม
แล้วก็กินอยู่เบิดมื้อเด็กน้อยนั่น
กิน ปั้นแน่นๆคือพอ
บางครั้งเฮาอยากได้ใจเฮาอยากให้มันได้ตั้งใจเฮาการเลี้ยงลูกนี่มันก็บ่เป็นตามที่เฮาคิดเสมอไปพี่น้อง
อืม
อืม บางครั้งเราก็รู้จักปล่อยวาง การเลี้ยงลูกอ่ะ บ่ใช่อันนี้ก็ห้ามอันนั้นก็ห้ามพอดีแล้วเขาเออพอดี บ่ฮู้แหละ เอาเป็นแบบเป็นคนดีพ่อบ่ยังไร
ทุกอย่างไก่นั่งเรียนรู้นั่งนั่งว่าเราจะห้ามอย่างเดียวกับอะไร
รู้จักแบบ
ช่วงนี้เขาก็นั่งเรียนรู้
เขาใหญ่มากรู้จักแบบเออรู้จักอันนี้แบ่งปันเพื่อนเด้อ อืมอันนี้คือแพงไว้ของเจ้าของเด้อ เขาต้องรู้จักพี่น้อง แล้วสิ่งไหนไม่ควรว่าให้คนก่อนก็อย่าว่าก็สิบอกลูกแบบนี้ ถ้าคนที่มันมาว่าให้เฮาละซัดมันคืนทีหลังเลยเต็มที่เลยแบบนั้นบ่ต้องย่าน ถ้าบ่ผิดไม่ต้องกลัว
อืม
ใส่มันคืนเลยแต่ถ้าตัวเราจะไปเอาเรื่องคนอื่นก่อนไปหาเรื่องคนอื่นก่อนอย่าทำเด็ดขาดเพราะไปเอาเรื่องเขาก็ผิดอยู่ดีเนาะคุณ อืมดูแล้วนี่ สดขึ้น
อืม
แม่ก็ใกล้สิอิ่มแล้วได้
ยิ้มแล้วก็ลาพี่น้องซะ
อืมมันก็ล่าเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์คือเก่าเลยพี่น้องค่ะทั้งคนหักและคนสั่งเด้อขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งติดตามชีวิตข่อยติดตามไปเรื่อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ
นี่นะพี่น้องอยากให้กินเบิ้งก็ให้กินเบิ้งแล้ว
อืม